สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับปุยอีกแล้วนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมากินนี่ค่ะ ไก่ย่างนะคะ ผัดซีอิ๊วนะคะ วันนี้ไก่ย่างเราเสิร์ฟกับผัดซีอิ๊วค่ะทุกคนสำสำหรับวันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ไปทำไก่ย่างกันค่ะ วันนี้เราจะทำไก่ย่างน้ำปลานะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ก็มีขาไก่นะคะนี่ค่ะ ห้าขานะคะ ปุยก็จะใส่พริกไทยนะคะ ทุกคน ลงไปนะคะ สองกับข้างสองข้างนะคะทุกคน นี่ แล้วเราก็จะใส่น้ำปลานะคะ นี่ค่ะไม่ต้องให้ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะเค็ม ให้พอเวลาย่างเรามีกลิ่นน้ำน้ำปลานะคะ นี่ค่ะ ทิ้งไว้สักประมาณสิบนาทีค่อยไปย่างนะคะทุกคน นี่ค่ะปุ้ยก็จะใส่เตาย่างนะคะปุ้ยหมักไว้ประมาณสิบนาทีแล้วค่ะ เราก็เข้าเตาย่างกันเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะเพื่อนๆหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ อยู่ที่ยี่สิบห้านาทีก่อนนะคะ เราต้องดูก่อนนะคะทุกคนว่า เขาจะอยู่ประมาณไหนต้องเปิดดูด้วยนะคะ นี่ค่ะทุกคนไก่ย่างของเราก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะไก่ย่างเราก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ วันนี้ปุยจะเสิร์ฟกับผัดซีอิ๊วนะคะทุกคน นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะผัดซีอิ๊วของเรานะคะทุกคน เป็นผัดซีอิ๊วไข่นะคะ ธรรมดานะคะทุกคน แล้วก็มีเส้นนิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะมากนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเสิร์ฟกันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมีน้ำจิ้มไก่มาอีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะทุกคนพร้อมเสิร์ฟแล้วเรียบร้อยนะคะ มีน้ำจิ้มไก่นะคะ แล้วก็ไก่นะคะ แล้วก็ผัดซีอิ๊วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ วันนี้เราก็เป็นเมนูไก่ย่างผัดผัดซีอิ๊วนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ปุ้ยก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน